สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ ไปกันเลยโอ้โห โห ว้าว ทุกคนดูดิ ผมต้องหลบก่อนนะ ผมต้องหลบหลบ เห็นนิ้วผมไหมเห็นนิ้วผมไหมโอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้โห เออตาย อะไรนี่ครับท่านผู้ชม โอ้ my god นี่ ลงไปเหมือนเดิม หลบแล้วผมต้องหลบใช่ไหม ต้องหลบ หลบ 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 โอ้โอ้อาเชียสบายสบายครับ ลงมาฮะ ลงมา โอ้ยชนขอบ คือเขาห้ามชนขอบเฮ้ยเขาห้ามชนขอบใช่ไหม อืม น่าจะว่างั้นนะ โอเคลงไปต่อ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ว้าวมันหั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 ว ผมมึนจริงๆด้วยนะฮะท่านผู้ชม มึนจริงๆไม่เปลี่ยนเลย โอเค เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าผมไม่ผ่านผมจะออกจากเกมนี้เลยนะ โอ้ โอ้โหเมียนเวียน ว้าว อ้าว โอ้ยปิดอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่เสียงอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะทำไม่ได้ แต่ก็สนุกนะครับ ลาไปก่อนขอบคุณครับที่รับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย